ตะพัดเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นนี่เฮ็ดกินว่าแม่นซุมื้อ มื้อนี้สาวหล่าก็เฮ็ดกินอีกแล้วพี่น้อง ก็เลยสิเอาสูตรแซ่บๆมาบอก เริ่มต้นเลยเฮาใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำแบบหวานห้าช้อนลงไปเลย จากนั้นเฮาก็ตามด้วยซอสฝาเขียวห้าช้อนคือเดียว ตะกี้ก็เคยคิดตลอดเลยว่ามันเฮ็ดยากสิกินแต่ละเทื่อต้องไปซื้อกินอยู่ร้านฮู้ว่าที่แซ่บๆมันเฮ็ดง่ายป่านนี้
บ่
พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อว่าสาวหล่าใส่หยังแหน่ ใส่ซอสหอยลงไปห้าช้อนตามด้วยซอสพริก ใส่ยี่ห้อหยังก็ได้บ่ได้จำกัดไผมีอิหยังอยู่เรือนก็ใส่ลงไปตามสาวหล่าพาเฮ็ด จากนั้นเพิ่มความหวานใส่น้ำตาลประมาณสามช้อน ใส่บักพริกป่นสองช้อน ตามด้วยน้ำส้มสายชูสามช้อน คนให้เข้าเดียวเตรียมไปตั้งไฟ เฮาต้องเฮ็ดให้มันสุกนำท้องจั่งบ่เสียแล้วก็เก็บไว้ได้นาน เติมน้ำเปล่าน้ำอุ่นเฮาประมาณห้าช้อน เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ จนน้ำเคี่ยวได้ที่ซิมรสชาติขาดหยังก็เติมลงไป ผู้ใดมักเผ็ดอาจใส่บักพริกป่นประมาณห้าช้อนก็ได้
หรือสิใช้สัดส่วนตามสาวหล่าเฮ็ดก็ได้ เวลากินเราก็จั่งปรุงเพิ่มเอา เผื่อคนบ่มักเผ็ด หั้นเราปรุงเผ็ดแล้วมันสิแก้บ่ได้ ใช้เวลาเฮ็ดน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งบ่ฮอดสองนาที
ทำการลวกเส้นใส่ผักตามใจชอบ เอาน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเฮาลงไปคลุก จากนั้นทำการคลุกเคล้าให้เข้าเดียว เฮาต้องคลุกตอนที่เส้นกำลังร้อนๆอยู่ มันจั่งสิเข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือ เพราะถ้ามันเย็นแล้วเส้นสิจับโตเป็นก้อน มื้อนี้สาวหล่าใส่ลูกชิ้นปลากับหมูบด พอดีในตู้เย็นบ่มีหมูชิ้นก็เลยต้องใส่หมูบด กะสิแซ่บคือเดียวล่ะพี่น้อง ตามต่อด้วยถั่วป่นใส่เพิ่มความอัวยั่วความแซ่บมันสิเข้ากันคืออิหยังขาดบ่ได้เลยกะถั่วป่นนี่ล่ะเสียดายหลายสาวหล่าบ่มีกระเทียมเจียวกระเทียมเบิดพี่น้องก็บ่เป็นหยัง เบิ่งเส้นที่เฮาคลุกแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เว้าไปนำก็อื่นน้ำลายนำอยากกินแฮงละเดะเดี๋ยวนี้นะ หันไปหาผักที่ล้างไว้พิจารณาแล้วมันหลายแฮงใส่ถ้วยคือสิบ่ได้ เลยต้องเทใส่ผ้าถาดผ้าใหญ่ๆแบบนี้เลย พี่น้องสังเกตบ่ว่าเครื่องแบบแน่นๆเลย เพราะว่าเราใส่หมูสับนำเฮ็ดให้ความเป็นตาแซ่บนี่คักขนาด โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย ใส่ถั่วฝักยาวเป็นผักเครื่องเคียงตามด้วยผักชีลาว ใบโหระพา ผักข่าต้นหอมตามต่อด้วยแคบหมู ขาดบ่ได้กะโตนี้ล่ะ เสียดายอีหลีกระเทียมเจียวบ่มีกระเทียมเบิดพอดีก็บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า เดี๋ยวสาวหล่าสิพาไปกินสู่เบิ่งพร้อมผักแบบล้นๆแบบนี้กันไปเลย มื้อนี้สาวหล่าก็สิพามานั่งเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคำแรกม้วนต้นหอมเข้าไป ยัดมุมเข้าปากเป็นอีหยังที่แซ่บแฮงคำใหญ่ๆบ่มีเอาออก มุมปุ้มเข้าเบิด คำที่สองเด็ดใบโหระพาเบิดก้านอโลดปุ้มใส่คือเดียว มุมเข้าปากพี่น้องสาวหล่าสิบอกว่าเป็นเมนูที่กินแล้วอยากกินอีกเฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดอีก คำนี้เป็นผักขา คือผักทุกชนิดที่เอามากินในมื้อนี้เข้ากันทุกอย่าง เป็นอีหยังที่ลงโตแฮง ปุ้มต่อด้วยต้นหอม เพราะว่าโดยนิสัยของสาวหล่าก็คือมักต้นหอมแบบนี้แฮง กินกับหัวมันนี่แฮงแซ่บหลายหัวขาวๆใหญ่ๆ ปุ้มเข้าไป คำนี้ขอผสมระหว่างผักชีลาวกับใบโหระพา มุมเข้าไป แซ่บหลายลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆเลย น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เหลือเฮาก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ตะกินคาบต่อไปได้จ้า